แงวเด้อขายเลขายเลหมดนี่สิบพัน มันคือหมากแงวที่สดๆเลยนะปิดอม
ขึ้นมาฮอดแล้ว
อยู่บ้านคอยเอิ้นหมากค่อแลนแต่ว่าอยู่ทางพีเพิ่นเอิ้นหมากแงว <laughs> เอิ้นบ่คือกันพี่น้องสำบายดีพี่น้องพวกปลายสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับข้าพเจ้า ตอนนี้เฮาจะไปเอาหมากหมากแงวอยู่ทางป่าพูนพูนพูนอยู่ทาง เดี๋ยวเฮาไปขึ้นเอามันอยู่ในสวนเนาะตอนนี้มันสุกหลายแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านคอยเอิ้นหมากค่อแลนแต่ว่าอยู่ทางพีเพิ่นเอิ้นหมากแงว <laughs> เอิ้นบ่คือกันพี่น้องเอ้ยเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เฮาสิไปขึ้นหมากแงวไปกันมามามา
ขึ้นมาฮอดแล้ว
เดี๋ยวหมากแงวมึงเซ็ตกูโลดมึงยังบ่หลายมันฝนตกมันสิเน่าทิ่มที่ดอกคันบ่เอาไปกินแงวหวานเด้อพี่น้องคุณผู้ชมบ่แม่นหมากแงวขมเด้อเอ้ยนี่คุณผู้ชมดูดิโอ้ยเมื่อยคุณผู้ชมตอนนี้พวกเราลงมาจากกกมะแงวแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็สิมาเก็บหน่วยมันเนาะก็ได้หลายพอสมควรมีหน่วยเน่าหลายๆมันถึงฝนหลายแล้วมันเน่านี่ครับคุณผู้ชมมันคือมะแงวนะครับคุณผู้ชมนี่มะแงวสุกสีแดงมันหวานนะมันบ่ได้ส้มนะหวานหวานพี่น้องมักรับใหญ่ยังบ่หวานซ้ำเลยนี่เก็บมาได้หลายพอสมควรแล้วคุณผู้ชมนี่ปิดใส่กระสอบแล้วก็มีดนี่ครับคุณผู้ชมผมปิดเอาหน่วยนี่นี่นี่คุณผู้ชมเบิ่งสีเนื้อมันก็ฮู้แล้วว่ามันหวานหรือส้มใส่แขวกัดเอาโลดผู้ชมกินแบบธรรมชาติของธรรมชาติอืมสุดยอดหวานอีหลีบ่มีคนจับกล่องให้ก็เลยใส่แขวปอกเอาอื้อหือสุดยอดแซ่บๆคุณผู้ชมเนี่ยมันคือหมากแงวที่สดๆเลยนะต้นนะครับคุณผู้ชมแงวเด้อขายเลขายเลหมดนี่สิบพันตอนนี้เราก็ได้หมากแงวแล้วครับคุณผู้ชมเต็มซ้ำเลยอุ้ยหมดกัดคอเจ้าของบานนี้มาจุใส่คอเอาบ๊ายบายสำหรับการเก็บฝนตกแล้วคุณผู้ชมเนี่ยฝนฝนมาแล้วมืดจะคือจะคือฝนตกแล้วบ๊ายบายเด้อ